ห้า เมืองสยอง อาถรรพ์ผีดุ สถานที่หลอนที่สุดในโลก ห้า โคลแมก นามิเบีย เมืองเหมืองเพชรที่ถูกทรายทะเลทรายยึดคืน มีเสียงเดินบนพื้นทรายตอนกลางดึก และเงาคนเหมือนคนงานเดินเข้าโรงงานที่ปิดตาย สี่ ปอมเป อิตาลี เมืองที่ถูกเถ้าภูเขาไฟฝังทั้งเมือง นักท่องเที่ยวจำนวนมากบอกว่า ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือตอนกลางคืน และเห็นเงาคนยืนตามกำแพงหินโบราณ สาม อาโอกิงอาฮาระ ญี่ปุ่น ป่าที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ผู้มาเยือนหลายคนได้ยินเสียงกระซิบตามหลัง ราวกับมีบางอย่างเดินตามมาตลอดทาง สอง เซนต์เอลม สหรัฐอเมริกา เมืองคนเหมืองที่ถูกทิ้งร้างในทันที หลังเกิดโรคระบาด อาคารร้านค้าทุกอย่างยังเหมือนถูกแช่เวลา และมีรายงานเห็นหญิงเสื้อดำเดินเฝ้าบ้านพักเก่า หนึ่ง ปราพิช ยูเครน เมืองร้างจากเหตุการณ์เชอร์โนบิล ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ปัจจุบันยังมีคนได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และเสียงเครื่องเล่นสวนสนุก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในรัศมีหลายกิโลเมตร